สบายดิพี่น้องกองป่ามาสู้สู้คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สามาตรสแาววันนี้เนาะถือว่าประมาณกับโบได้ไปใส่เนาะเพราะว่าติดสถานการณ์โควิด -19 เก้าเนาะทุกคนแล้วก็นครหลวงเวียงจันทร์ก็เป็นปิดนครหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนล็อกดาวน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี่ว่าเขาก็บโบได้มีกิจกรรมอย่างเงี้ยเนาะเอามา กินตำมูแมนกินอะไร mm hmm. กินส้มมากง่วงให้ทุกคนเพิ่งเนาะมาส้มส้มง่วงแล้วกะจะมารายงานว่า mm hmm. ผวิดสถานการณ์ใน่าวน, mm hmm. นี้มื้อนี้ท่านเป็นติดเพิ่ม65หคนแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวว่าจะเอาคืนหน้าจอให้เบิ่งว่าติดแทบบอเนาะแล้วกะรายงานเข้าทางนี้เนาะเพราะว่าสถานการณ์ตามที่เมื่อกี้มาดไปซื้อของกินนะเนาะซื้อของกินยู่ที่ทางตลาดเหมือนกันซอกซื้อของกินยากแล้วเดี๋ยวนี้นะ คือว่าบางฮานมันจะบข้ากับพิดแล้วกัเข้ากับเร่งเสื้อเป็นอย่างอ้อมเต็มไปหมดเลยน,นี่และเขาจะพาทุกคนไปเบิ้งว่าสถานการณ์มันเป็นแนวางไเนาะเขาไปขี่รถเลาะเบิงกันโอ <Okay, S 1> เคเราจะเริ่มยที่วงเวียนอนนไปหาไฟแดงแยกไปดวทุกคนจะนี้เขากะเดินจากวงเวียนถนูเลยไปแกะจะไปเบิง้งภาพบรรยากาศแกจะประมาณนี้นะทุกคนเนาะ คือว่าภาพบรรยากาศมันจะวนเล่นไหลโคนถูกไหลปันใดประมาณนี้คือว่ารถมันจะน้อยลงปิดปกติแล้วทุกคนปกติแทนรถจะหลายเนาะแล้วก็มีคนมาขายของกินตามแข็มทางนี้เนาะหลากหลายเลยเด็ดบางฮันก็ปิดบาง้านก็เป,ปิดเนาะไป เป็นเหมือนกันเป็นฮอดไฟแดงแยกไปเป็นดว์คนละเนาะ โดยก็จะประมาณนี้นะทุกคนทีนี้เหาก็อยู่ไกลสีหอไดไฟแดงแยกไปตรงโดกแล้วเนาะภาพบรรยากาศจากวงเวียนถนนมาหาไปยังโดกก็จะประมาณนี้นะครับส่วนไอีอย่างว่าเบี้ยวกับเมื่อนี้กับคือว่า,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 าอะไรย่านแห่งโจโบ้ได้ไปย่านแห่งอลไรกับโบ้เล็ไปเนาะถ้าผู้เดือดรักเพิ่นกับโบ้เล็เงินให้ กรณีที่ไปเพิ่นกับไล่เงินให้เนาะแต่เมื่อนี้เขาเลือกที่จะพักเนาะเพราะว่าญานแหงขนาะทุกคนว่าอยู่ในลาวเลยเป็นเมื่อนี้เป็นเมือ่อติดหลายข้วมู่เลย65คนทำลายสถิติเลยติดโควิด -19 เมื่อนี้เนาะแือว่าเขาไปต้องคิดอย่างหลายที่ว่ามาคิดส้มก,ก,กับไอ้น้องอันนี้จะเป็นตาสุริชนเนาะอันนี้จะเป็นเจ้านุ่มแว่นก็นรูปหล่อเดินให้บ้าน เอ้บ้าอีกแล้วเนาะโอ้โควิดผมมาใกล้แล้วโควิดนี่คงมีเงินผมมาใกล้โควิดนี่ยมาใกล้จะมีเงิน

เอาเบาหลเขาเยเรายังบดอิ่มทักคุยังบดทันได้กินวากินํำกันกันมหมแต่จะเลิศเลยอิ่มันแล้วแต่จะเลิศเลยเป็นอะไรแต่จะิศนอืมอืมโอ้มือนักว่ามือตกวอืมจองพับาะไรเงี้ย มันออกปรจงพักต <3. S 2> nah ้มได้โลวอันนี้ฮันเสะเอาไว้ล็อกดาวน์นะทุคนคือว่าไปใส่มาใส่กัได้ซุมเจ้วอย่างกับซุมบได้ซุ่มแจ้วรมา้ายกอลอนบ้านมาเลยเดี๋ยวนี้นะ mọi người nhắc mửa bao giờ mửa cũng đay đó, vì sao mưa mua mửa đó, cái đó còn cả, tôi đã lắp đặt máy mua mửa đó, há miệng đó, tôi ừ. vui đấy chứ, được, mua อูมือนักับคนทูีเฮาิ่ายง้างเฮ้ยเ้ยแลยว้อให้เงยอเร็แล้วยวจะไปซาบุมัวันนี้มาแลามาชิออกเป็นให้คลิปไห้ค่ะ ถ่ายคลิปยู่อันแถวตลกตลาดนี่อย่างกับแต่ป่นี้มัรายงานนะทางผู้ใหญ่เป็นอยู่ทางบ้านท่านเพื่อนกับบอกให้ไปแล้วทุกคนเพราะว่าเปัญญาอันแห่งนะติดกูวิเลมากโบได้ไปใส่ว่าออกไปซื้อของกินหลือ grab มาข้างนั้นทุกคนส่วนสำหรับคลิปนี้กัมาร์คจะมารายงานว่าโควิดแก็มากินมังมากินมะม่วงเนาะกินมะม่วงให้ทุกคนเบิ้งเลยจ้ะ ว่าสภาพอยู่ในหอหลวงก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้เขบรมีอย่างไรมแตว่ามาจะได้ทำลาทุกคนไปก่อนเ่การคลิปไม่ทุกคนเราะเพื่อนเขาทำมัค่มไงผมางมังคุ่ายบาเปิดีาินาบอ